หางมันใหญ่นะหางนะหางปงกะ
กว่าละสองโล
เฮ้ย เออ เออสองโลได้แล้ว
เดินมามาดม
<laughs> มันก็ยังบนเฮาอยู่นะ สบายดียามจะเช้านะครับไม้มาโซนนะก็เฮาก็ตื่นแต่นอนนะนะ เฮาตื่นแต่นอนแล้วก็เฮาก็สิไปหา ลัดเสาได้เฮาก็ไปหาเลาะเบิ่งหมู หมูลงมาถ้า แต่ แค่แค่โซนนี่นะหมูลงมานะ เขาบอกว่าหมูลงมาเลย แต่เฮาไปป่าเด้สูงนี่ เฮาไปพามาหาเลาะมื้อนี้พามาหาเลาะตามแค่ไม้แค่โซนเฮานี่นะ เลาะหาหมูเนี่ยมีหมูมี เห็นในใดเห็นเพลงกระลายได้แถวแค่ไม้แค่โซนนี่นะมื้อนี้เฮาก็ไปนะ มาก็ อืมแต่โตก็ ก็เกมสิไปแล้ว มาตอนนั้นก็ ท้องฟ้าก็สีครึ้มๆได้ อากาศยามเช้ากะ นกก็เงียบเหงาได้ แต่ละมื้อน่ะละห้องลายในนี่มัน มันเคยฮ้องแต่เช้านกนะ อ่านผมมันฮ้องอยู่พุ่นละตอนนั้นกะ พุ่นละ โกนนกกะ อยู่นี่ได้ เออให้ให้โซนเท่านี้ ตรงแต่ก็ไม้กันโซนเท่านี้ หักเลาะหาหมูตามดงนี่แหละ มีดงมีเหล้านะเข้าไปนี่นะ เล่นบ่ลงบ่มันนี่ บงกระตกก็ได้แต่ก้าวดวงตกเนี่ยแล่ลงนะ ทนบ่แดดแหละ แต่เฮาออกมานี่ก็มาก็ไล่ผ่านไล่คู่ มันชุดเชงนะ มาไล่ผ่านนะ นี่มันผ่านได้นะ นี่ห้อยมัน มาเฮาไล่นะ มันดองไกลเด้ นี่ก็ห้อยมาเด้ ห้อยมาเนี่ย ห้อยมาไล่กุนมัน ห้อยมาก็ตามห้อยผ่านนี่ได้ นี่ห้อยมานะ นี่นี่ก็ห้อยผ่าน ไอ้ผู้หมาตีกัน หมาอะไรมาดำนี่ ยังมาชองตูนั่น ไล่ไปทันมา ผู้ อ่ะมันนี่เขาก็ลัดเบิ่งมาเขาไล่ไปพุ่นได้ เขาก็ลัดเบิ่งมานะ แต่มันไล่อยู่ไกลมันเห่าชุดเชงนะ เสียงหมาเห่านะ เฮ้ย เขาก็นำมึงหมาก่อน รถเอาไปเนี่ยเป็นป้ายพัน นัดหามานี่ครับ เป็นป้ายพันนะเอ้ยป้ายพันพวงเคยลายเนี่ย ไปถือปอกนะ ไปบ่ได้ได้นี่มันหกเลย อ้อมันเนาะ เป็นทางมิมนะ โอ้เขาเสียเอามิมเนี่ยมันนี่ หั่งมัน มันทันไงครับ หั่งกะ เป็นหั่งแล้วบ่ เป็นแล้ว โอ้โหน้ำมันนะ เฮ้ยโหน้ำมันเตะเลย โอ้โหน้ำมันนะจับปั๊บปั๊บ ลง โอ้ย ตกอ่ะ หวาน มาซีทุกคนมาก กินทั้งมิมมาแต่ว่าเฮา มานี่ก็เห็นทั้งมิมนะเฮาลัดหามาเฮา มาไล่พาดกัน ยังบ่เห็นอยู่ไร โอ้แซ่บ พาก็มันคึม มันคาชิตกบ่ผลนี่ เฮาก็ไปต่อนะมันนี่ ผม มันกัดไม้นะมานะ โอ้ โอ้ กูไม้ก็สูงนี่นี่ กูไม้มันขึ้นนะ แดดนะ โอ้ขึ้นกูไม้เนาะ โอ้ความสูงของมัน ไปงาใดเด้หลายงาแท้ เสียวโกนแล้วบ่ เอาไม้แง้วแล้ว ผู้ใช้เฮาโกนเล่นนะ พอเฮาโกน มันต้องเห็นนะ เบิ่งความคือสิใหญ่เติบ โอ้ยพอแรงก็บ่ได้ เราต้องมาขุดเคอนี่ เอาไอ้ซ้ำนี่นะ ตกหาขุดในนานซื่อ นี่ครับ ขั้นก็เอาเอาคือนะ ต้องเอาไก่ นี่ก็แล้วนะแฮวกะ มันต้องเอ็ดเสื้อกงไม้โหลดแฮวนะ ขันมัน โอ้ไม้สูงมันอยู่นะ ใส่ข้าวโกด ถ้าว่าโกนข้าวควายหากระเห็นนะ แต่ไม้มันตายเด้ ใบมันบ่มี อันนี้เขาเลาะไปหาตามดงนี่นะ เลาะหาแล่นกัน ไม้ ง่ายตัวไรตับสองโลแลนนะ โอ้โห อืมห่วยเป็นใหญ่ตัวไรขึ้นปู โอ้ เสียดายเลย มาแผ่นไลมันขึ้นก้อนแลนนะ ไอ้โซนเฮา จนเฮา ยังไปไม่ไปเจาะแลนมาเนี่ย แต่เฮาเห็นนี่เลย เอามาให้ฮอตโซนนะนะ โตนมาได้ อืม ผู้ประต้น อืม อืมมักเตงกัน เตง อืมกินเพื่อเตง อ่าน โอ้ คมได้ พักละได้ มาพักละ เพิ่นกินโลดไม่จักคมเนี่ยเตง นี่มากับประจันมันนี่ มาจักมาบัก มันเอากูนนี่กูนเป็นโต๊ะละกูนกันพู
เอาลุย
นะครับ นู
เข้าเข้าวาง
บ้าตัวบ่ได้ได้ ผู้บนเข้าไปผู้
อืม
เออตัว บ่ได้ มันบนเข้าไปเลย
เต็มกำแล้วเนาะ
เออตัว กับมีหอบหางมันนะ บ่ได้ มีแต่ผ้าผู้ ผ้ายาวแบบนี้แหละ โจ้ไปบ่ได้มัน มันแน่น โอ้ย ตักกันไม่น้ำมันแล้ว มันนี่แรกครับบุญเท่าเลย เอามีดโจ๊กเอามานี่ น้ำมันน้อยผักละ
บ่ครับมันบ่ม่วนเข้าน้ำมันทำนี่น่ะเลย
เนาะมันบดเข้าไปเลยเด้
อืม
จัวน้ำมันจะทัน จัวน้ำเฮาน้ำ ว้าย ไม่ได้เด้
มันไปควานไปฟักก็ไปควานจ้ะ
บ้า ห้ามห้ามกวนนะ โจ๊ะอ่านั่นใดนะ โอ้ย
ไม่ซับมานะ หนึ่งสองจับ
หนึ่งสองชับ
จับไหม
หนึ่งสองชับ
บ่ดึงแห้ง <laughs> ข่อย
โอ้ยบ้า ตัวใหญ่โลด
แต่ว่ามันน้อยมันบ่น้อยได้
อืม สองโล
กว่าดูว่าสำ
อ่าตัวมือโจ๊ะเลยนี่กะ
อืม
ไปไป มือมือ
มันยังอยู่บ่ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน หมดแล้ว
เม็ดเม็ดแล้วเนาะ
ใหญ่เนาะ
อาโอ้ยมือมือมือ ไม่เจอละ
บ่
โอ้ย
อะไรจับไม่ปากมันนะ
ป่ะนี่ หูก็ คือละแมงเลิดกินนี่โอ้จนอิ่ม โอ้ย เมื่อเพลงนั่นมันนี่ก็ โอ้ยพี่เอาจนมือ พี่เอาจนกัน เป็นสองชั่วโมงพู
โอ้คันเฮาบ่มัดบ่ได้เลยมื้อนี้
อืมมันแน่นเลยมันเฮาไว้เลยเด้โอ้ขึ้นอมโน ขึ้นไม่มาใหญ่โลไหลกะ โอ้ย ขึ้นเอาขึ้นบ่ได้นะ อืม พวกกูไม้ก็สูงเติบ ผมขึ้นนะ โอ้ยออกมาก็พอเลยอีโลด ใหญ่เติบเลนกะ
ประมาณโลนึงนะ
เออประมาณโลได้โลเถอะ มันขึ้นมัน ขึ้นบ่ได้ โอ้ยจ่ายแล่น แฮวเขาบ่ได้เฮ็ดเด้มันมันค้ำละ ถ้าบ่ค้ำเขาเอ็นแฮวเซอร์ ฝนตกแล้วห่านห่าน ไอ้ตูน
ที่เราเล่นนะมันโดน
อืม ตรงน้ำสักแค่อันนี้ ต้น
พันลงมาไฮตาลี วัยยี่สิบเจ็ด หมามาขึ้นนะ อย่าเอ็ด อืม เฮ้ยชุบคุณนะ อย่าชุบคุณนะ อย่าเรียนนุอย่าเรียนนุอย่าเรียนนุ เอ็นเอ็นหาไม่เรียนนุหา มือดิกงกง ฮะ
ทางโฮปิ้งทาบีโหทาบี เติมไหม ถึงกับโหทาบี ตัวถึงคำละ
เขาเบิร์กับอันน่า
มาแกงกันได้เลยหนึ่งแกงเสื้อกระเบือ มีทั้งนากระพด แล้วก็มาเสื้อกระเบือ ตัวเล่นกระเป๊กเลย รับ เขาไปกินกัน มีกระเจียวเป็นเจียวครับผม เนี่ยคนนั้นตัวนั้นก็ได้ได้ช่องโตเนาะ
อืม คือว่ามาเห่าน้อยนึงเห่าก็แล่นแบบฮอดเทิงล่ะ
เริ่มไม่ไหวอย่างนี้
ก็ฝนจะตก
ทำมาแล่นขึ้นไปน่ะตกปูน่ะเบิ่งเอาเพิ่นเนาะ เนาะงานเนี้ย
ไม่ตามไม่ได้เลย
ข้าได้เรื่องแล้วกินก็กินกับปลาโอ้ยข่อย